คันได้เก็บเห็ดเผาะนี่อาจสิโดนอยู่อยากไปทางอื่นก็บ่ได้ไปดอกนี่ ต้องเอาถุงมือออก เป็นดินน่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะ เห็ดไข่กำลังออกค่ะวิดอกใหญ่แห้ง เห็ดจะได้ยังสิบ่แตกนี่ เห็ดจะได้สิบ่แตก อืม ดอกใหญ่คัก มีจี้จี้มันอยู่หน่อยๆจุ่มๆหน่อยมัน ที่แรกคิดว่าสิบ่มามื้อนี้แต่ฝนตกก็เลยมาค่ะ ฝนตกมันน่าสิใหญ่ไวกว่าเก่าก็เลยมา โอ้ยยุงหลายขนาดโล่งๆยังยุงหลาย ปุ้ยหัก แตก อันนี้เพิ่นตัดไม้ออกใหม่บ่ฮู้จุดมันอยู่ไสที่แน่นอนค่ะ ก็เลยบ่ฮู้ว่า มาต้องมาต้องมาเบิ่งเอาว่ามันสิออกบันไดเพราะว่าเพิ่นตัดไม้ใหม่เพิ่นสุมป่านำจั่งซี้ บัดนี้มันสิออกแบบ ฝนเร่งๆค่อยออกเนาะค่ะ ฝนบ่เร่งบ่ออก อืมกำลังจุ่มหน่อย กำลังขึ้นจุ่มเต็มอยู่นี่ก็เลยต้องได้มา บ่มาก็คิดเห็นป่าคิดเห็นดง คิดเห็นเห็ด คันโยกเยก ก็ขออภัยด้วยค่ะ ดอกน้อยมันมีน่ะแหมค่ะ ก็เลย บ่มาอยู่บ่ได้ ฝนตกใส่น้ำก็เลยต้องมา คิดว่าถ้าฝนตกใส่มันต้องมี นี่ปิดดอกหน่อยมันไว้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นนี่บอนเดียวก็พอ พอตำปนพอปนพอแกง มาบ่ทันพี่น้องมาเวียนตั้งหลายเทื่อเห็ดละโงกขาววันนี้ ห้อยเขาบีบทิม ห้อยเขาบีบทิมตั้งหลาย ให้เขาเก็บว่างถิ่มแล้วก็บีบถิ่มตั้งหลาย อันนี้ นี่ไข่มันนี่ เขาบอกหัววันนี้เห็ดละโงกออกมันเป็นไข่ๆอยู่ แบบให้มันเก็บถิ่มเต็มเลยน่ะ เพราะว่ารอบแรกมันมัน มันเน่าโอ้ยมันแห้งตายแล้วก็พังไปแถวนี้ บัดนี้พอมันเกิดขึ้นมาเขาบอกว่าเห็ดละโงกออกบัดนี้ เขาเก็บแล้วเขาก็บีถิ่มเต็มพื้นเลยอาจจะเป็นสิบไข่เลยพุ่นละ นี่ เสียดายแฮง มาบ่ทันเมื่อวานก็มาอยู่คือบ่เห็น มาตอนเช้าคือมาเห็นเขาบีบไปแล้ว บ่เอาน่ะบ่ฮู้ว่าเห็ดละโงกออกแต่ก็เฮ็ดถิ่มหมดเลยน่ะเสียดายมีแต่ไข่ๆน่ะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะนำกัน อืม ขาวอยู่ เห็ดเผาะออกใหม่ มาผู้เดียว อาจจะบ่ได้ภาพสวยงามเด้อค่ะ นี่ค่ะเห็ดเผาะ อันนี้ในหนทางเด้อค่ะในทางเลย อืม แตกเสียดาย เสียดายเห็ดละโงกเขาบี้ถิ่มโอ้เสียดายเด้ คิดเห็นบ่หายนี่ คิดเห็นบ่หายเห็ดละโงกออกใหม่เขา บ่ฮู้ว่ามันออก อืม คันได้เก็บเห็ดเผาะนี่อาจสิโดนอยู่อยากไป ทางอื่นก็บ่ได้ไปดอกนี่ อืม ต้องเอาถุงมือออก เป็นดินน่ะ ข้างทางเด้อค่ะอันนี้เขา โกยทางขึ้นใหม่แต่ว่า จุดเก่ามันต้องออกน่ะ มาเก็บข้าวหนึ่งล่ะเห็นมันหลายเลยอัดวิดีโอที่แรกว่าสิบ่อัดดอกคิดแต่นำเห็ดละโงกที่เขาบี้ถิ่ม กำลังออกใหม่ กำลังขึ้นขาวขาว เสียดายเสียดายเห็ดละโงกแห้ง ขาวๆนี่เสือเห็ดเผาะกำลังเดินใหม่เด้อค่ะนี่ เสือเห็ดเผาะ นี่ กำลังออกใหม่กำลังเดินเสือเต็มเลย เสือกำลังเดินค่ะ ลางอันก็มี มีดอกลางอันก็บ่ทันมีค่ะ ตัวนี้มันอยู่ในทางมันรถเหยียบ มันแบนมันเน่า เสือเดินไหม กลับแล้วเด้อค่ะ เห็ดไข่กับประมาณได้ ได้หมกหนึ่งนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ถ่ายทั้งหมดค่ะ ถ่ายเป็นบางอันค่ะ เห็ดเผาะก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะได้แกงหนึ่งอยู่ค่ะแกงน้อยอยู่ค่ะ มื้อนี้ฟ้าวกลับก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ